ไอ้หมอนั่นโกรธใหญ่ไหม เกือบเป็นบ้าทีเดียวค่ะเขาสาบานว่าเขาต้องแก้เผ็ดให้เจ็บแสบตอนนั้นนะคะแม่เริ่มส่งเสียมรกตให้มรกตไปอยู่เมืองนอกต่อไปโดยไม่ยอมให้กลับมาเพราะกลัวจะเสียคนหรือรู้อะไรต่ออะไรเท่าที่ดิฉันรู้ในที่สุดไอ้หมอนั่นก็จับความจริงได้ไอ้หมอนั่นชื่ออะไร ศรแผลงสนใจแต่ก่อนชื่อแสงค่ะแล้วต่อมามันเปลี่ยนเป็นชื่อสว่างหรือบุญสว่างอะไรนี่แหละค่ะเอาละสนุกแน่ทีเดียวแล้วอย่างไรต่อไปครับคุณบุษราคำแม่ก็กลัวมันสิยิ่งกว่าอะไรดีพอรู้เรื่องมันมันเป็นมารเขาขัดขวางแต่ก็บังเอิญที่ดิฉันมีรายได้เพียงพอเจียดส่งให้น้องแล้วแม่ก็ยักเงินแอบมาส่งให้ดิฉันส่งต่อให้น้องอีกทีระยะหลังนี้ความรักของแม่ที่มีต่อไอ้แสงเกือบไม่มีเหลืออยู่แล้วนอกจากความกลัวพอแม่เริ่มเจ็บออดออดแอดแอด แล้วการดำเนินการเรื่องโสเภณีแม่ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วค่ะไอ้แสงทำคนเดียวการเงินก็เริ่มขาดแคลนตอนแม่เจ็บในที่สุดดิฉันก็ต้องขายตัวให้กับเงินในฐานะเมียลับของใครคนหนึ่งที่พอจะให้เงินดิฉันส่งเสียน้อง นี่เองที่เป็นความยับเยินของตัวคุณค่ะเสียคนเดียวยังดีกว่าให้น้องเสียไปอีกจริงไหมคะแล้วทำไมไม่ให้น้องรู้ความจริงเพราะคนได้เล่าเรียนมาถึงขนาดนั้นย่อมต้องรู้ผิดชอบชั่วดีมันเป็นเรื่องเสี่ยงเกินไปค่ะและนี่เองที่ทำให้ดิฉันมีแมงดามาเกาะหลังอีกตัวหนึ่งก็คือไอ้แสงนี่เองไอ้แสงมาขู่เข็นดิฉันจนต้องยอมแพ้มันมันขู่อย่างไร ก็ถ้าดิฉันไม่มีเงินให้มันมันจะเปิดโปงประวัติดิฉันกับน้องสาวดิฉันว่าเป็นลูกโสเภณีเป็นลูกที่หาพ่อไม่ได้ หล่อนหัวเราะยังขมขื่นน้ำตาร่วงพลู <laughs> สำหรับตัวดิฉันไม่เป็นไรค่ะแต่สำหรับน้องที่ไร้เดียงสาดิฉันทนไม่ได้ดิฉันต้องกลายเป็นคนปอกลอกผู้ชายไหนจะส่งน้องพยายามไม่ให้น้องกลับมาสู่ชีวิตในเมืองไทยหลอกลวงน้องสารพัดอย่างว่าตัวเองเป็นเศรษฐีไหนต้องหาเงินให้ไอ้แสงผมเข้าใจแล้วบุษราคำกรณีนี้นี่เองอย่าว่าแต่คุณเลยผมเองก็เป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายได้เหมือนกันดิฉันน่ะอดทนได้ทุกอย่างตอนนั้นก็ภาวนาให้น้องเกิดไปรักฝรั่งแต่งงานกับฝรั่งไปเลยอย่าคิดถึงเมืองไทยเลยแต่มรกตไม่เป็นเช่นนั้นรบเร้าจะกลับบ้านท่าเดียวในที่สุดแกก็เรียนสำเร็จแล้วดึงดันกลับมาดิฉันต้องกลายเป็นคนที่หักหลังคนเพื่อเงินเพื่อว่าเงินที่ได้มาจะได้ส่งน้องไปอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือฮ่องกงและพร้อมกันนั้นดิฉันจะได้หาทางสังหารไอ้แสงเสียแต่การหักหลังคนนี้เองที่ทำให้ดิฉันกลับมีศัตรูเพิ่มขึ้นอีกพวกหนึ่งแล้วน้องก็กลับมาบ้านดิฉันกำลังจะเป็นบ้าตายอยู่แล้วค่ะไหนคุณภาสกรจะกลายเป็นคนมีเคราะห์ไปด้วยอีกคนหนึ่งใจเย็นไว้ยังไม่มีอะไรหรอกครับใจเย็นไว้คุณเชื่อดิฉันไหมคะ แต่ก่อนเนี้ยผมคิดว่าผมเชื่อคุณน้อยกว่าคุณภาสกรเชื่อคุณแต่เดี๋ยวนี้ผมกลับเชื่อคุณมากกว่าเชื่อใครในโลกนี้อีก หญิงสาวผู้น่าสงสารพนมมือไหว้อย่างตื้นตันดิฉันทำยังไงดีคะก่อนอื่นสัญญากับผมเสียก่อนว่าเงินทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าคุณคุณจะต้องไม่นำมันไปใช้ในทางที่ผิดคือจ้างหรือวานใครสังหารศัตรูคุณเราขอเชื่อมั่นว่าคุณไม่ใช่คนสกปรกไม่ว่าร่างกายหรือจิตใจมนุษย์อื่นพยายามสาดความสกปรกให้คุณต่างหากให้ผมคิดบุษราคำให้ผมคิดเวลานี้แม่คุณยังอยู่หรือเปล่าค่ะยังอยู่ยังมีชีวิตค่ะแต่กลายเป็นคนทุพพลภาพไปแล้วเป็นเหน็บชาเดินไม่ได้ จริงสินะหากท่านตายไปเรื่องยุ่งยากของคุณคงจบลงด้วยดิฉันไม่รู้จะทำอย่างไรท่านมีพระคุณต่อดิฉันพ่อแม่และน้องดิฉันทอดทิ้งไม่ได้คุณกำลังคิดเรื่องครับคิดว่าจะทำอย่างไรแต่นี่นะเรื่องนี้ในมิงหรือในหมิงอะไรนั้นร่วมมือกับเสรีด้วยหรือเปล่ามิงคงเปล่าค่ะบุษราคำตอบซื่อๆแต่ในเม้งไม่แน่ค่ะคุณอย่าเชื่อหน้าตาเขานักความเซ่อซ่าของเขาเป็นเกราะกำบังความฉลาดอย่างคมกริบผมเข้าใจดีในเม้งยอมเสียเงินให้ผมก้อนหนึ่งเพื่อจ้างผมให้หาที่อยู่คุณหรือให้เป็นที่แน่ใจของเขาว่าคุณยังมีชีวิตอยู่อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างเมืองมันเท่ากับเขาไม่ต้องทำอะไรเลยซึ่งก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขาสู้แซงทำไปตกบันไดพลอยโจรให้ผมตามหาคุณโดยมีข้ออ้างว่าเขาจะได้ไม่เดือดร้อนเผื่อคุณมีอันเป็นไปถึงตายไปผมก็จะกลายเป็นพยานให้เขาเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นว่าเขาเองก็ติดตามคุณด้วยความเป็นห่วงผมไม่ตกหลุมพรางใครง่ายๆหรอกแต่ทีนี้เราก็ต้องซ้อนกลคนเหล่านั้นซ้อนกลให้ศัตรูทั้งสองฝ่ายของคุณหันเขาฟาดกันเองดิฉันไม่เข้าใจปล่อยให้มันเป็นเรื่องของผมดีกว่าว่าแต่คุณต้องเชื่อผมทำตามคำที่ผมบอกเพื่อชีวิตอันดีงามของคุณเพื่อชีวิตน้องสาวคุณและเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งจะเลวทรามต่ำช้าอย่างไรมาก่อนแต่ก็เป็นคนดีที่สุดในชีวิตของคุณ แม่เหรอคะครับผมหมายความถึงผู้หญิงที่น่าสงสารคนนั้น ความยุ่งยากใจทั้งหลายหมดสิ้นไปพร้อมกับศรแผงเกิดมีความรู้สึกใหม่ขึ้นมาอีกหลายอย่างคือสงสารเห็นอกเห็นใจผู้หญิงที่สวยงามมีธาตุแท้ของคุณงามความดีอยู่ในโลกนี้ด้วยการต่อสู้เพื่อคนอื่น เขานั่งมองหน้าหล่อนอยู่เป็นนานกระทั่งหญิงสาวเกิดสงสัยขึ้นมาและทนไม่ได้ต่อไปก็ถามขึ้นด้วยความระแวง คุณรู้สึกอะไรในดิฉันหรอคะ ผมลืมภาสกรลืมทุกคนในโลกลืมนึกถึงชะตากรรมคุณแต่นึกว่าคนดีอย่างคุณไม่ควรถูกทรมานอย่างทารุณเช่นนี้เลยนอกจากนั้นผมยังรู้สึกต่อไปว่างานที่จะทำต่อไปนี้ไม่ใช่เพื่อใครทั้งนั้นนอกจากคุณคนเดียว คุณไม่ได้นึกรังเกียจความสกปรกโสมมในชีวิตดิฉันหรอกเหรอคะ ศรแผงสั่นหน้าโดยเร็วเห็นจะเป็นเพราะว่าคุณถูกหลอกหลอนด้วยความเชื่อมั่นเช่นนี้มันเลยทำให้คุณแน่ใจว่าคุณอยู่คนละโลกกับคนที่มีคุณงามความดีดิฉันรู้สึกเช่นนั้นจริงๆหล่อนสารภาพอย่างน่าสงสารตรงกันข้ามเลยหลายคนที่มีคุณงามความดีไม่มีโอกาสพิสูจน์ความดีของเขาเหมือนอย่างคุณขอให้คุณแน่ใจแน่ใจให้จริงจังทีเดียวว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อความสุขของคุณและน้องสาวคุณผมจะปกป้องคุณอย่างสุดความสามารถของผม คุณรับปากว่าจะคิดเช่นนั้นได้ไหมครับค่ะขอให้เชื่อมั่นเช่นนั้นแล้วคุณจะได้ทำตามความคิดอ่านของผมซึ่งกว้างกว่าไกลกว่าความคิดของคุณอย่าลืมภาษิตเก่าๆสองคนเพื่อนตายสีหน้าบุษราคำช่ำชื่นขึ้นเป็นอันมากจริงค่ะถ้าคุณเมตตาดิฉันดิฉันจะเชื่อถ้อยฟังคำคุณทุกประการ ศรแผงถูมือทั้งสองด้วยความดีใจ หมดเหนื่อยหมดเหนื่อยเลยเขาบอกหล่อนแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลยเป็นแค่เรื่องชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในโลกนี้ภายใต้อิทธิพลป่าเถื่อนเท่านั้นที่มันลึกลับคือผมต้องมาเสียเวลาติดตามตัวคุณเท่านั้นเองและคุณก็เสียใจเพราะรู้ว่ากฎหมายของนักค้าของเถื่อนมันลงโทษผู้หักหลังด้วยความตายหรือไม่ก็เพราะพยายามปกปิดความลับให้เป็นความลับอย่างที่มันได้เคยเป็นมาแล้วต่อไปค่ะ เรากำลังมีไพ่ที่มีอำนาจสูงพอต่อกรกับเหล่าร้ายได้เราต้องแยกคนสองฝ่ายออกจากกันเสียก่อนฝ่ายหนึ่งต้องการเรียกร้องผลประโยชน์มันกลับคืนอีกฝ่ายพยายามจะแล่เนื้อเถือหนังคุณต่อไปแล้วยิ่งได้ทราบว่าคุณได้ลาภลอยก้อนใหญ่หรืออาจไม่ทราบแต่ก็ต้องนึกอยู่เสมอว่าคุณต้องได้ผลประโยชน์จากการแสดงภาพยนตร์ซึ่งจะสำเร็จหรือไม่ไม่สำคัญมันต้องขอมีส่วนแบ่งด้วยความมั่นใจว่าเมื่อพบคุณเข้าเมื่อใดเมื่อนั้นมันเปิดกระเป๋าเงินคุณได้อย่างสะดวกได้ค่ะ เราอ่านไพ่ในมือศัตรูออกหมดแล้วทีนี้เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าการจะรบศึกภายนอกให้ได้ชัยชนะเราต้องแก้ปัญหายุ่งยากภายในของเราให้ดีเสียก่อนคุณศรแผลงหมายความว่าอย่างไรคะ <laughs> ศรแผลงหัวเราะด้วยซุ้มเสียงอันแจ่มใสยังความอบอุ่นแก่บุษราคำเป็นอันมาก ความที่คุณอยู่ท่ามกลางมรสุมหรือความชุลมุนวุ่นวายจากศัตรูมันทำให้คุณลืมสังเกตสังกาน้องสาวคุณว่าบัดนี้เธอโตขึ้นหรือยังเป็นเด็กสาวไร้เดียงสา โตขึ้นสวยขึ้นฉลาดขึ้นดิฉันรักของดิฉันยังกับชีวิตหล่อนสารภาพโดยสุจริต ก็เพียงแค่นั้นเองนี่แน่ผมเห็นคุณมรกตแวบเดียวก็รู้ว่าเธอเป็นคนฉลาดหลักแหลมเข้าใจโลกและชีวิตดีทีนี้คุณยังไม่ทราบละสิเรื่องราวมืดมนของคุณอยู่ในข่ายความสงสัยของเธอตลอดเวลาคนอย่างนั้นลงได้สงสัยอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับพี่สาวที่เธอบอกผมว่าเธอรักเหมือนอย่างแม่แล้วก็สักวันความสงสัยของเธอจะทำให้คุณประสบความยุ่งยากต่อไปเธอต้องหาทางรีดนาทาเล้นความลับให้แตกมาจนได้จะช้าหรือเร็วเท่านั้นคุณคงไม่ทราบว่าเธอได้แอบบุกบั่นไปหาคุณที่พักคือบ้านที่น้าสาวน้าเขยคุณอยู่แล้วก็พกเอาความวุ่นวายกลับมาตายจริงบุษราคำร้องอย่างลืมตัวความลับจะไม่เป็นความลับต่อไปคุณมรกตต้องกลับมาอยู่กรุงเทพต่อไปงั้นทำยังไงดีคะ เรื่องชีวิตเรื่องประวัติเราจะปกปิดกันต่อไปได้นานเท่าไหร่สักวันมันก็ต้องประจักษ์ออกมาจนได้โธ่ไม่เสียแรงอย่าตีโพตีพายไปเลยครับคุณมรกตเป็นเด็กเล็กของคุณต่อไปไม่ได้แล้วผมมาคิดว่าช่วงระยะเวลายาวนานความเติบโตทั้งร่างกายสมองจิตใจการได้รับการศึกษาอย่างดีอารยธรรมแผนใหม่ที่เธอได้รับมาจะช่วยอะไรไว้ได้มากเธอจะไม่รันทดใจในประวัติชีวิตของพี่สาวหรือของเธอหรอกเพราะไม่ใช่ความผิดของเธอหรือของคุณผมเห็นว่าคุณควรเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังเล่าให้ละเอียดผมเชื่อเหลือเกินว่าแทนที่คุณมรกตจะเสียใจกับประวัติชีวิตเธอกลับจะบูชาพี่สาวที่เหมือนแม่ของเธอกลับจะเห็นใจในความรักของสตรีนางหนึ่งที่แม้ว่าไม่ใช่มารดาบังเกิดเกล้าแต่ก็รักเธอเหมือนลูกในไส้พยายามแสวงหาคุณงามความดีทับถมให้เธอเต็มไปด้วยสำนึกในชีวิตและอาชีพของตนแก่นของชีวิตแท้คือความรักความหวังดีต่อกันและกันคุณมรกตจะรู้ตัวเองว่าเธอไม่มีทางลงโทษใครได้นอกจากเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจในคุณและแม่เลี้ยงคุณข้อนี้คุณเห็นด้วยไหมครับอีกอย่างหากเราไม่สามารถป้องกันไอ้วายร้ายตัวนั้นไม่ให้มันเปิดโปงขึ้นมาได้อันตรายทางจิตใจที่จะจู่โจมเข้ามาโดยไม่รู้ตัวก็จะไม่ทำอะไรเราได้ ฝ่ายหญิงครุ่นคิดและไม่แน่ใจว่าจะเห็นดีเห็นงามไปด้วยกับถ้อยคำของศรแผงหรือไม่ นี่ปราบปรามความยุ่งยากภายในใจคุณแต่บุษราคำสารภาพว่าหล่อนอยากให้น้องสาวออกไปเสียจากเมืองไทยก่อนในระยะนี้มรกตทำให้หล่อนห่วงหน้าพะวงหลังศรแผงก็รับรองว่าเมื่อบุษราคำเอาความจริงไปเล่าให้น้องสาวฟังแล้วเขาจะไปแนะนำให้หล่อนเดินทางไปญี่ปุ่นเองเขาเชื่อเหลือเกินว่าเหตุผลของเขาจะทำให้มรกตปฏิบัติตาม หลังจากหารือกันพักใหญ่บุษราคำก็ตกลงที่จะทำตามคำแนะนำของทนายความก็พอดีจู่ๆภาสกรก็มาถึงสำนักงานแววจิตเข้ามารายงานให้ทราบอย่างตื่นเต้นศรแผงเหลือบมองบุษราคำที่เต็มไปด้วยความกระวนกระวายคุณไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องกลัวในเมื่อคุณมีศรแผงอีกคนยืนอยู่เบื้องหลังคุณเป็นฝ่ายคุณเต็มที่แต่ผมไม่มองทุกอย่างในแง่ร้ายนะจิตใจของภาสกรกำลังได้รับความทุกข์ยากการที่พบคุณจะทำให้แกได้รับความสุขสบายตัวคุณเองก็พอได้เห็นโลกในด้านสวยงามขึ้นบ้างจริงเหรอคะหล่อนถามยังอัดอั้นตันใจยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้อีกคุณภาสกรมาที่นี่ไม่ใช่เรื่องอื่นนอกจากเรื่องคุณแล้วเขาก็ชวนแววจิตออกไปจากห้อง